สวัสดีครับ ช่องครูแอร์ คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำกราฟเปรียบเทียบคะแนน O-net นะครับ โดยจะใช้โปรแกรม Excel นะครับในการทำกราฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะ Copy มาวางใน PowerPoint นะครับ เพื่อบันทึกเป็นรูปภาพต่อไปนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ลบตรงนี้ทิ้งแป๊บหนึ่งครับกราฟเมื่อกี้ทดลองดูอ่ะทีนี้นะครับ เราจะในโปรแกรม Excel นะครับ เราก็จะทำการบันทึกคะแนนนะครับ คะแนน O-net นะ อันนี้สมมติว่าอันนี้กรณีที่เปรียบเทียบ สาม ปีนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบคะแนนโรงเรียนกับเขต แล้วก็ระดับประเทศก็เปลี่ยนหัวตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเขตพื้นที่การศึกษา และอันนี้จะเป็นระดับประเทศก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปรียบเทียบระหว่างโรงเรียนกับระดับประเทศก็ได้เหลือสองช่องเนาะ แล้วก็เอาคะแนนมากรอกนะครับ คะแนนเฉลี่ยมากรอกนะครับ วิธีทำกราฟนะครับง่ายๆเลยนะครับ คลุมดำในตารางนะครับ ในตาราง เสร็จแล้วนะครับให้ไปที่เมนูแทรก จากนั้นมาที่ กราฟนะครับ รูปกราฟแท่งตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งอ่าเราก็จะได้ กราฟออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ เราก็สามารถ ในกรณีที่เราจะเอาตัวเลขข้อมูลตรงนี้ขึ้นปรากฏตรงนี้ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ป้ายชื่อข้อมูลเห็นไหมครับ อ่า คะแนนก็ออกมาแล้วนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตารางแทรกด้วยแน่ก็ได้นะครับ คลิกมา ตารางคะแนนนะครับ แน่ ประมาณนี้ หรือว่า จะเอาเป็นเส้นแบบนี้มันตกแต่งได้หมดเลยนะครับเนาะ อ่า อันนี้ในกรณีที่เราจะเอาแบบนี้ละ แต่แถบด้านบนนะครับก็สามารถเลือกรูปแบบได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราเลือก นะ อ่า ทีนี้อะไรกรณีนี้หรือว่าจะเปลี่ยนสีเป็นชุดสีก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ชุดที่สองชุดที่สาม นี่เรียบร้อยละ ก็แค่คัดลอกนะครับ คัดลอกแล้วมาตกแต่งที่โปรแกรม PowerPoint นะครับ วาง นี่นะครับ ก็สามารถคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เราจะทำให้เบ็ดเสร็จที่ อันนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้หรือว่าจะมาตกแต่งที่ PowerPoint ก็ได้นะแล้วแต่ แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ชื่อแผนภูมิก็ใส่เลยนะครับ เปรียบเทียบคะแนน O-net นะครับ อ่าเปรียบเทียบคะแนน O-net นะครับ <coughs> โรงเรียน ก็ว่าไปนะครับ เออเห็นไหมครับก็จะบอกเลยนะครับ อันนี้ยังขาดตัวเปรียบเทียบ ค่าตารางหรือว่าเราจะตกแต่งก็ได้ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ชื่อแกนแน่ชื่อแกนหรือว่าเราจะไม่เอาก็คลิกไปนะครับ แถบคาดเคลื่อนถ้าไม่เอาก็คลิกไปเส้นแนวโน้ม อ่าไม่เอาก็คลิกไปนะครับอ่าสมมติว่าเราได้ แบบพึงพอใจละแบบนี้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนรูปแบบ ที่ปากกาเนี่ยครับที่ที่รูป ผูกกันนี่นะครับรูปผูกกันนี่นะครับ ก็จะเอาแบบนี้ก็ได้จะเอาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้สามารถตกแต่งได้ทั้งสองรูปแบบเนาะเราทำใน Excel ก่อนนะครับแล้วก็มาตกแต่งที่ PowerPoint หรือว่าจะตกแต่งให้เบ็ดเสร็จที่ใน PowerPoint เออในใน Excel ก็ได้เลยนะครับ แต่นี้เรามาตกแต่งใน PowerPoint นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเห็นไหมครับ อาจจะว่าเอานี้ละพึงพอใจอันนี้ละนะครับเปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยนะครับ สารบัญเนาะเอาสัก ตัวสัก อ่ายี่สิบสี่ใหญ่ไปหรือเปล่ายี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบ ทีนี้ละโอเคได้ละ ได้ กราฟเรียบร้อยนะครับเราจะนำไปใช้งานก็ Copy ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เห็นไหมครับบันทึกเป็นรูปภาพเห็นไหมครับคลิกขวานะครับ นะที่กราฟนะครับคลิกขวานะครับ และไปที่บันทึกเป็นรูปภาพ อ่าต่อจากนั้นนะครับ ก็หาแหล่งที่เราจะเก็บอ่าเดี๋ยวผมไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะครับ กราฟ O-net อ่า นะนามสกุลจะเป็น พี เอ็น จี นะครับบันทึก อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดูที่ หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับนี่ไหมครับกราฟ O-net โดนคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพท่านก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับปริ้นนะครับติดทำเป็นไวนิลนะครับก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเผยแพร่ทาง สังคมออนไลน์ Facebook นะครับในกลุ่ม ไลน์ อะไรก็ว่าไปนะครับก็จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี รูปภาพอยู่แล้วนะครับเนาะไอ้พวกรูปสีอะไรต่างๆเนี่ยมันมีในนี้หมดเลยนะครับ ท่านจะเปลี่ยนแปลงสีนะครับได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ กรุ๊ปสีเนาะได้หมดเลยนะครับ เนาะถ้าจะเพิ่มเติมข้อมูลแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับก็ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ คลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับโอเคนะครับแค่นี้วันนี้สวัสดีครับ